สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ตรงกับ เช้า วันที่ 6 นะครับ ก็เข้าแปลงอ้อยเหมือนเดิมครับวันนี้ นะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวก็จะมานะครับเพาะ อ้อยนะครับเพาะอ้อย นะครับ ซึ่งก็ เป็นอ้อย นะครับเป็นอ้อย แดงมาเลนะครับ แดงมาเล นี่นะครับ ซึ่งก็ได้บ่มไว้3วันนะครับ3วันบ่มไว้ไม่มากนะครับบ่มไว้3วัน นะครับ อันนี้ก็เป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับชนิดหนึ่งนะครับซึ่งก็จะทำการขยายพันธุ์ นะครับ ขยายพันธุ์กันต่อไปหลังจากที่ว่า ได้ทดสอบน้ำ สีกลิ่นนะครับความหวาน นะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตามที่ว่าคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ทีนี้ส่วนที่เหลือต้นแม่นะครับผมก็ตัดต้นแม่ ออกนะครับก็มีอยู่แค่3ต้นนะครับ ก็ตัดเอามาเพาะพันธุ์ขยายต่อไปนะครับเพราะว่า ยังมีกันน้อยนะครับของผมก็มีอยู่แค่3กอเองนะครับ ก็ต่อไปเนี่ยก็จะขยาย นะครับ ก็คงจะเอาเป็น ตัวหลักของไร่เลยนะครับ จะเอามาคั้นน้ำเป็นตัวหลัก นะครับหลังจากที่ได้ทดสอบสีนะครับความหวานกันแล้ว ก็ ประทับใจครับ ก็เป็นอ้อยแดงมาเลนะครับหรือว่า บางพื้นที่นะครับเนี่ยนะครับบางพื้นที่เขาก็เรียกว่า อ้อยมาดูนะครับ ซึ่งก็ตามที่เช็คนะครับ ตามที่ได้ เช็ค แล้วก็ นะครับก็ได้รู้ว่าก็คือนิยมปลูกกันมากก็คือ อินโดนะครับแล้วก็มาเล นะครับ อินโดมาเลเนี่ยก็จะปลูกสายพันธุ์นี้กันมากนะครับ ที่ว่าไว้คั้นน้ำ นะครับ แล้วก็ที่3จังหวัดภาคใต้นะครับ3จังหวัดภาคใต้นี่ก็นิยมปลูกเหมือนกันนะครับสำหรับสายพันธุ์นี้ นะครับ ผมก็ได้เอามาขยายพันธุ์นะครับ นี่นะครับก็หลังจากที่ว่า บ่มกันไป3วันนะครับ ก็ หน่อก็งอกนะครับ และก็ แต่ว่ารากยังไม่ค่อยเยอะนะครับรากยังไม่ค่อยออกเยอะเท่าไหร่ นะครับก็มีออกมานิดหน่อยแต่หน่อเขาก็โอเคพอประมาณงอกมานะครับ นี่ราก ก็เริ่มงอกอันนี้ท่อนโคนนะครับอันนี้โคนสุดเลย โคนสุดเลยรากงอกออกมาแต่ว่า อันนี้ครับหน่อก็โผล่มาแล้วนะครับ หน่อโผล่มาแล้ว นะครับอันนี้ต้นแม่นะครับ ต้นแม่เนี่ย เล็กมากเพราะว่า ตอนที่ปลูกก็ ติดแล้งนะครับ พอติดแล้งแล้วก็หลังจากนั้นมาเจอฝนนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยใส่อะไรกันไม่ได้ นะครับจนอายุ5 เดือน6 เดือนก็ นะครับก็ทดลองตัดเอามาคั้นดูก็ปรากฏว่า อร่อยมากนะครับสีน้ำสวยมาก ผมก็เลยต้องเอามาขยายพันธุ์นะครับ เพาะพันธุ์กันต่อนะครับ ก็ไอ้นี้ก็ทำง่ายๆนะครับก็มาทำ บนร่อง ของ นะครับที่ ระหว่างร่องอ้อยนะครับอกร่องนะครับ นี่นะครับระหว่างร่องอ้อย นะครับ ก็จะได้ดูแลง่ายนะครับเพราะว่า นี่น้ำก็อยู่ริมนี้นะครับน้ำอยู่ใกล้ๆริมนี้ ก็เลยมาเพาะไว้ใกล้ๆนะครับไม่ต้องเพาะไว้ที่อื่นนะครับ ก็เพาะแบบง่ายๆนะครับ เพาะแบบง่ายๆ นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ หรือว่าเพื่อนๆนะครับ ก็มี ติดต่อเข้ามานะครับก็จองเข้ามาสำหรับสายพันธุ์นี้นะครับ ก็ยังไงก็ ยังต้องรออีกนานหน่อยนะครับเพราะว่า เนี่ยนะครับก็ผมก็ ของเดิมนะครับในตอเดิมนะครับ ก็ตัดออกมาหมดแล้วนะครับ ตัดออกมาหมดแล้วเพื่อที่จะเอามาขยายพันธุ์ นะครับ แล้วก็ที่มีหน่ออยู่ตอนนี้นะครับก็หน่อก็ยังเล็กนะครับ ยังเล็กก็คงอีก หลายเดือนนะครับคงอีกหลายเดือน ประมาณ 4-5 เดือนนะครับถึง จะตัดทำพันธุ์กันได้นะครับ อันนี้ตัดข้อตาเดียวนะครับ ก็ งอกดีเหมือนกันนะครับงอกดีเหมือนกันข้อตาเดียวก็ต้อง เพาะข้อตาเดียว นะครับ วิธีเพาะก็เนี่ยครับทำง่ายๆไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากนะครับ ไม่ต้องพิธี อะไรมากนะครับเพราะว่าการที่ว่า เราจะเอามาเพาะชำนะครับ จะเอามาเพาะชำแบบนี้นะครับเนี่ยครับก็ ทำร่องง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็การบ่มเพาะอะไรต่างๆนะครับการเพาะพันธุ์ก็ เพาะท่อนพันธุ์ก็มีหลายวิธีนะครับก็แล้วแต่ว่า ใครจะใช้วิธีแบบไหน นะครับ ส่วนผมก็ทำแบบนี้ครับทำแบบง่ายๆนะครับ ทำแบบง่ายๆเลย นะครับยังไงก็งอกครับ เพราะว่า รุ่นก่อนนะครับรุ่นก่อนเนี่ย จริงๆแล้วผมก็ มี ปลูกไว้เป็น10หลุมเลยนะครับ ปลูกไว้เป็น10หลุม นะครับแต่ก็ตายหมดนะครับเหลือแค่3หลุม3กอนะครับ เพราะว่าปลูกครั้งก่อนเนี่ย ใจร้อนไปนิดหนึ่งนะครับ ผมได้พันธุ์มาก็ ปลูกเลย นะครับก็ไม่ได้บ่ม ไม่ได้ทำอะไร นะครับก็ทำให้ อ้อยไม่เกิดนะครับอ้อยไม่เกิดเกิดอยู่แค่3กอ นะครับ อีก7กอเนี่ยตายหมด นะครับ ก็ยังโชคดีนะครับที่ว่าเหลืออยู่3กอ นะครับ ก็เลยมาเที่ยวนี้ก็บ่มซะก่อนนะครับเพื่อความชัวร์ นะครับ บ่มแล้วก็ เอามาเพาะก่อนเดี๋ยวให้มันเป็นต้นกล้า นะครับเป็นต้นกล้าก่อนแล้วก็ค่อย เอาไปปลูกนะครับ ถ้าไม่เพาะก่อนเนี่ยกลัวว่า ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยนะครับ เสียดายเวลานะครับเพราะว่ามันตายนะครับเที่ยวก่อนเนี่ย ตายหมด เหลือ3กอ นะครับ ก็เป็น อ้อย นะครับ เขาเรียกว่าอ้อยแดงมาเลนะครับ ก็ลักษณะรูปร่างหน้าตายังไงนะครับผมก็ เคย ลงคลิปไป2-3 คลิปแล้วนะครับ นี่นะครับก็คือรูปร่างหน้าตาจะอยู่แบบนี้นะครับ ก็จะอยู่ไม่เหมือนใครนะครับในลำเดียวกันเนี่ยก็จะมีหลายสี นะครับ ปนๆกันหลายสี นะครับมีสีแดงสีเหลืองสีเขียว บอกไม่ถูกว่ามีสีอะไรบ้างนะครับ นี่คือลักษณะของเขานะครับ คืออ้อยพันธุ์นี้นะครับเพื่อนๆครับ นี่ตอนนี้ที่ว่าผมเพาะเนี่ยมันเป็นต้นแม่ เนี่ยก็คือเล็กมาก นะครับก็ เท่าที่เห็นนะครับก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แต่ว่า หน่อที่เกิดมานะครับหน่อใหม่ที่เกิดมาเนี่ย ใหญ่มากครับ ใหญ่มาก ขึ้นมาเนี่ย นะครับหน่อที่ขึ้นมาเนี่ย คล้ายกับหน่อไม้เลยนะครับใหญ่มาก นะครับ อันนี้กลบนิดหน่อยนะครับกลบนิดหน่อยเดี๋ยวก็จะได้ ลดน้ำ นะครับไม่ต้องกลบมาก นิดๆหน่อยๆนะครับ หน่อเนี่ยใหญ่มาก นะครับที่ ขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวให้วันหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ เพื่อนๆได้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นอ้อยที่ว่า น่าปลูกมากๆแล้วครับ น้ำอร่อยแล้วก็น้ำนี่เขาจะเยอะมากนะครับ แล้วก็ลำปล้องเขานะครับ ปล้องของเขาเนี่ย จะ ไม่มีปล้องสั้นเลยนะครับ ตามที่ว่าผมดูที่ขึ้นมาทั้งต้นใหม่ต้นเก่า แต่ละลำนะครับปล้องจะยาว นะครับปล้องจะยาวมาก ทีแรกนะครับผมนึกว่าสุพรรณยาวแล้วนะครับก็ มาเจออ้อยพันธุ์นี้เนี่ยก็ยาวกว่าเยอะ นะครับยาวกว่าเยอะมาก นะครับ ทำให้แบบเขาสูงเร็วนะครับ ถ้าปลูกพร้อมกันกับพันธุ์อื่นนะครับปลูกพร้อมๆกันเนี่ย เขาจะความสูงจะไปเร็วมากสูงกว่าต้นอื่นแบบ หลายเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เพราะว่าข้อได้เปรียบของเขาก็คือปล้องเขายาว นะครับพอเขายาวเขาก็สูงเร็ว นะครับ มีอยู่10 ปล้องนี่ก็10 ปล้องนี่ก็ขึ้นมาเป็น ถึงหัวแล้วล่ะครับ ขณะที่ว่าสายพันธุ์อื่นถ้ามีสัก10 ปล้องก็อาจจะไม่สูงถึงหัว นะครับแต่นี้ก็ นะครับสูงมากนะครับ นี่นะครับผมก็ เพาะง่ายๆนะครับ เราทำแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ ลดน้ำ นะครับ หรือว่า จะลดน้ำให้ชุ่มก่อนนะครับแล้วก็ค่อยฝังต้นพันธุ์ก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็ นะครับ อันนี้ผมก็ลงดินก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ราดน้ำให้ชุ่มอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ราดกันให้เต็มที่ครับ ให้เขาชุ่มได้อยู่หลายวันแต่ว่าปักใต้ตอนนี้นะครับ ก็ เรื่องน้ำเนี่ยไม่น่ากังวลเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ตก นะครับฝนตกกันทุกวันเลยตอนนี้นะครับ น้ำอ้อยอะไรก็ไม่ค่อยได้ขายกันเต็มที่เลยนะครับปีนี้ เป็นปีที่ว่าฝนตกเยอะมากนะครับ ไม่มีหน้าแล้งเลยนะครับก็เป็นปี ที่แปลกมาก นะครับ ตกมาตั้งแต่เดือนตุลานะครับเดือนตุลา แล้วก็มาเว้นกลาง มกราประมาณไม่ถึงเดือนนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ตกต่อมาจนทุกวันนี้นะครับ ก็เลยขายกันไม่เต็มที่นะครับน้ำอ้อยปีนี้ในภาคใต้นะครับ แต่ภาคอื่นก็ไม่ทราบว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับแต่ละภาคไม่เหมือนกัน แต่ภาคใต้เนี่ยฝนเยอะมากปีนี้นะครับ ครับผมก็วันนี้ก็มาดูบรรยากาศตอนเช้านะครับ ดูตอนเช้าก็มาเพาะอ้อย นะครับเพาะพันธุ์อ้อยก็เดี๋ยวก็ จะได้ นะครับวันนี้ก็มาแต่งกิ่ง แต่งกอนะครับ ซึ่งก็อันนี้ก็เป็นอ้อยตอนะครับ อ้อยตอก็มา วันนี้ก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็แต่งกอ นะครับดูแลกันต่อไปนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็คือ อ้อยตอที่6นะครับก็ขึ้นมานะครับก็เริ่มขึ้นกันแล้วนะครับหลังจากที่ว่า ตัดไป นะครับเดี๋ยวก็จะดูแลกันเรื่อยๆนะครับ ครับท่านผู้ชมครับก็ค่อยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ให้ เพื่อนๆได้ดูนะครับ ชำอ้อยเพาะอ้อย นะครับพันธุ์ แดงมาเลนะครับ แดงมาเล นะครับ ก็พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ